ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันจากเมื่อวันเอ่อเมื่อวันจันทร์เนาะเราเรียนไปก็คือการเลื่อนขนาน เรามาทบทวนกันก่อน การเลื่อนขนานเนี่ยเราเลื่อนโดยการใช้เวกเตอร์ คือโจทย์จะให้มาว่าเลื่อนด้วยขนาดเท่าไรกี่หน่วย และทิศทางเป็นไปในทางไหน เราเรียกตัวนั้นนะคะว่าเวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนาน ทีนี้เราจะมีสมการที่ ที่เราใช้บ่อยๆบ่อยๆเลย นั่นก็คืออะไรลูกสมการของเราใครจำได้บ้าง สมการหากินที่แม่เขียนให้
จุดเริ่มต้น บวกเวกเตอร์
อ่ะ
เท่ากับจุดใหม่
โอเค จุดเริ่มต้นบวกด้วยเวกเตอร์นะคะ เท่ากับจุดใหม่ อันเนี้ยคือสมการหากินของเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยโจทย์เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ให้รูปเรามาหรอก เขาก็จะให้มาบอกว่าจุด A มีพิกัดเท่าไหร่ A prime พิกัดเท่าไหร่ บางทีหาเวกเตอร์ บางทีหาจุดใหม่ บางทีหาจุดเริ่มต้น เราก็ใช้สมการนี้นะคะ ในการช่วยในการหาได้ อ่า ทีนี้เรามาต่อกันที่ข้อหก ข้อหกเนี่ยเขาบอกว่าอาคารรูปหลายเหลี่ยม อันนี้เป็นอาคารนะนี่ คือเส้นรอบรูปของอาคารนี้เป็นจุด A B C D E F G H I นะคะ เขาบอกว่าสถาปนิกเนี่ยต้องการส่งไปยังผู้สร้างด้วยคอมพิวเตอร์ ทีนี้เขาอยากจะหลีกเลี่ยงพิกัดที่เป็นจำนวนลบ นั่นแปลว่าอะไร อย่างอันเนี้ยค่ะ จุด A คือลบแปดสิบลบสามสิบสาม เขาไม่อยากให้พิกัดติดลบ เขาก็เลยเลื่อนขนานรูปเนี้ย รูปอาคารเนี้ยไปนะคะ ให้จุด A มันกลายไปอยู่ที่จุดกำเนิด คำว่าจุดกำเนิดอันนี้หมายความว่าจุดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมลูก จุด A จากอยู่ตรงนี้นะคะ เขาโดนเลื่อนไปที่จุดกำเนิดคือจุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้ทีนี้อยากทราบว่าพอเลื่อนจุด A ไปยัง A prime แล้ว จุด B prime C prime D prime E prime F prime G prime H prime และ I prime เนี่ย มันคือจุดอะไร คือจุดใหม่ ดังนั้นตอนนี้เรารู้ สิ่งที่เรารู้คือจุดเริ่มต้น และเราก็รู้จุดใหม่ แสดงว่าจากสมการที่แม่เขียนให้นะคะเราต้องหาเวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานก่อนเป็นอันดับแรก โอเค หาเวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ อ่ะ นั่นก็คือเวกเตอร์ของเรา เราก็จะได้ว่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของหนูคือ อ๋อ ย้ายสมการก่อนดีกว่า อยากหาเวกเตอร์เนาะ อยากหาเวกเตอร์ก็จะเท่ากับจุดใหม่ ลบด้วยจุดเริ่มต้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจุดใหม่ของเราคือ A prime จุดเริ่มต้นก็คือ A เฉยๆ เราก็จะได้ A prime เป็น ศูนย์ ศูนย์ จุด A เฉยๆ อันนี้สระอุนะลูก ไม่ใช่ A prime นะ จุด A เฉยๆ คือลบแปดสิบกับลบสามสิบสาม ดังนั้นเวกเตอร์ที่หนูจะได้นะคะ ก็คือศูนย์ลบลบแปดสิบลบลบเป็นบวกได้แปดสิบค่ะ ศูนย์ลบลบสามสิบสามลบลบเป็นบวกได้สามสิบสาม อันนี้คือเวกเตอร์ที่เราจะใช้ในการเลื่อนขนาน อ่ะ เราหามาแล้วนะตอนเนี้ย เวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานคือตัวนี้นะคะ แม่ขอขยับนะ ทีนี้ อ่ะ เรามาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเขียนจุดเดิมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาหาจุดต่างๆข้างล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ย จุดเดิมเรารู้ว่าจุด B เดิมเนี่ยคือจุดอะไรลูกช่วยแม่ดูหน่อย แปดสิบ ลบสามสิบสาม C D E F G แล้วก็ H อ่า อันเดิมนะคะ C เดิมคืออะไรเนี่ย ห้าสิบห้ากับลบสิบ แล้วก็ D เดิมคือหกสิบสองกับ
หกสิบสองสามสิบห้า
โอเค E เดิมคืออะไรลูก
สี่สิบกับสิบ
กับสิบนะคะ F เดิมคือศูนย์
ศูนย์สามห้า
กับสามสิบห้าโอเค อ่ะ ทีนี้ G G เดิมคือ
ลบ
ลบสี่สิบกับสิบ
สี่สิบกับสิบค่ะ
กับสิบแล้วก็ต้องช่วยกันดู เดี๋ยวเขียนผิด H เดิม
ลบหกสิบ
ลบ
ลบหก
สอง
สองกับสามสิบห้าค่ะ
โอเค อ่ะ ทีนี้แม่จะขยับ คือเขียนไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้พื้นที่นะคะ อ่า มาแล้ว ทีนี้พอเราได้จุดเดิมแล้วนะคะ แอบขยับนิดนึง อ่ะ นี่คือพิกัดจุดเดิมของเรา เราจะมาเริ่มหาอันแรกเลย เมื่อกี้เราจำเวกเตอร์ได้ไหม เวกเตอร์ที่แม่หามาได้อะไรนะลูก เวก
แปดสิบ
แปดสิบกับสามสามค่ะ
โอเค แปดสิบกับสามสิบสามนะคะ อันนี้ก็คือพิกัด x y ของเวกเตอร์นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเลยค่ะ เราจะหา b prime b prime หาจากไหนล่ะทีเนี้ย มันต้องได้อะไรลูก B บวกด้วยอะไรคะ
บวกด้วยแปดสิบ
เออใช่บวกด้วยแปดสิบกับสามสิบสามก็คือ
สามสิบสาม
B บวกเวกเตอร์ได้ B prime เพราะฉะนั้น B ของหนูคือแปดสิบกับลบสามสิบสามนะคะ บวกกับเวกเตอร์ก็คือแปดสิบกับสามสิบสามเพราะฉะนั้น B prime เราได้อะไรลูก
หนึ่งร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบกับศูนย์ค่ะ
เออร้อยหกสิบกับศูนย์นะคะ ดังนั้นเราก็ได้ B prime คือจุดหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ พิกัดร้อยหกสิบกับศูนย์ได้แล้ว ต่อไปก็หาต่อ B C prime ก็ได้จาก C บวกด้วยเวกเตอร์นั่นเอง อ่า จุด C เดิมของเราเป็นห้าสิบห้ากับลบสิบเนาะ บวกกับเวกเตอร์อันเดิมเลยค่ะ ใช้เวกเตอร์เดิมในการเลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ลูก
ร้อยสามสิบห้ากับ
ร้อยสามสิบห้ากับยี่สิบสามค่ะ
โอเค
ค่ะ
กับยี่สิบสาม ดังนั้น C prime ของหนูได้พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้ากับยี่สิบสามนะคะ ต่อไป D prime ก็เท่ากับ D บวกกับเวกเตอร์เช่นเดียวกัน เราก็จะได้เป็น D คือหกสิบสองเนาะกับสามสิบห้าบวกกับเวกเตอร์คือแปดสิบกับสามสิบสามได้เท่าไหร่ลูก
ร้อยสี่สิบสองกับเอ่อหกสิบ
หกแปดค่ะ
แปดค่ะ
กับอะไรนะหกสิบแปดอ่าโอเค D prime คือพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองกับหกสิบแปดนั่นเอง อ่าทีนี้แม่หาไปแล้ว B C D อ่าหาให้อีกตัวหนึ่ง E ได้ทำคนละครึ่ง E prime เท่ากับ E บวกด้วยเวกเตอร์ อันนี้สำหรับคนทำใน iPad จะได้ไม่ไม่ต้องเขียนที่แม่หาก็ได้นะคะ เขียนเฉพาะสิ่งที่เราทำไม่งั้นเดี๋ยวที่ไม่พอเนาะอ่ะจุด E เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสี่สิบกับสิบนะลูก ส่วน E prime เนี่ย E prime ก็คือเราจะได้เป็นเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสาม
เออกับสี่สิบสาม เพราะฉะนั้นได้จุดร้อยยี่สิบกับสี่สิบสามนะคะ เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นอันเนี้ยแม่หาให้แล้วสี่ตัว เราก็ไปหาเอง F G H I แค่สี่จุดเท่านั้นที่เป็นการบ้านนะคะ เวกเตอร์ใช้เวกเตอร์เดียวกันเลยคือเวกเตอร์นี้ เราจะเห็นว่ายังไงสมการนี้ก็หากินได้ตลอดอยู่แล้วแน่นอนเลยนะคะโอเค อันนี้คือตัวอย่างของข้อหก เนาะที่เหลือเราก็ไปทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดอันเนี้ยเขาบอกว่ากำหนด เอ บี ที่มีจุด A เป็นสอง สอง และจุด B เป็น ห้า ห้า เป็นจุดปลายนะคะเอ่อ A prime กับ B prime เนี่ยเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน เอ บี และมี A prime เป็นสามลบสาม สอง B prime เป็น ศูนย์ ห้า นะคะ ทีนี้เขาถาม เขาถามสองคำถามหนึ่งจงหาพิกัดของจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ของการเลื่อนขนานเมื่อหนึ่งกับลบห้าเนี่ยเป็นพิกัดจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ เป็นจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ จริงๆเวกเตอร์ก็เป็นเส้นตรงหนึ่งเส้นเหมือนกัน ถูกไหมคะ เวกเตอร์เป็นเส้นตรงหนึ่งเส้นเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ เราก็มาดู ตอนนี้ถ้าเกิดจะหา ว่าเวกเตอร์นี้มีขนาดเท่าไหร่อ่ะ อันดับแรกนะ เราจะหา เวกเตอร์ก่อนค่ะ จะได้รู้ว่าจุดสิ้นสุดกับจุดตั้งต้นของเวกเตอร์เป็นเท่าไหร่ หาเวกเตอร์ก่อนเลยเป็นอันดับแรกโดยการ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเวกเตอร์หาจากอะไรนะลูก
จุดใหม่ ลบจุดเริ่มต้น
จุดหมายลบ
อ่า โอเค เวกเตอร์หาจากจุดใหม่ นะคะ ลบด้วยจุดเริ่มต้น เท่ากับ เวกเตอร์ หนูก็เอาจุดใหม่ที่เป็น A หรือ B ก็ได้ค่ะ สมมุติแม่เลือก A จุดใหม่ก็เป็น A prime ลบ A เนี่ยจะได้เวกเตอร์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า A prime คือ ลบสามสอง ลบจุด A ก็คือสอง สอง ใช่ไหมคะ ได้เวกเตอร์แล้วที่เราอยากได้ก็ได้เป็นลบห้ากับอะไรนี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเวกเตอร์ของหนูนะคะ ลบห้าศูนย์ เราจะมาตอบคำถามข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถามว่าพิกัดจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ที่ใช้ในการเลื่อนขนานเมื่อ หนึ่งลบห้าเนี่ยเป็นพิกัดจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์อะอะไรคือจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ก็เหมือนกันค่ะ จุดเริ่มต้น นะคะ บวกเวกเตอร์จะเท่ากับจุดปลาย อันนี้ก็คือระยะห่างก็คือขนาดของเวกเตอร์ ดังนั้นเราก็มาดูค่ะ ว่า เอ่อ เอาเวกเตอร์ตัวนี้ ก็คือเป็นยังไงลูก เราจะได้จุดเริ่มต้น นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ จุดปลายเนี่ยบวกกับตัวนี้ อันนี้คือค่า x อันนี้คือค่า y ใช่ไหม บวกกับลบห้า นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็น ลบห้าบวกกับศูนย์ แสดงว่าจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์เท่ากับ หนึ่งบวกลบห้าก็ได้อะไรลูก อ๋อ
ลบสี่
สี่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผิดผิดผิด เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวแม่ขอจูนสติแป๊บนึง จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์อ่ะ อันเนี้ยเหมือนกับว่าเดี๋ยวแม่เอาเป็นจุดให้ คืออันนี้คือจุดเริ่มต้นเอาวาดเส้นดีกว่านี่นะคะ กับจุดปลายอันนี้คือเวกเตอร์ของเรานะ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้ที่เขาให้หา ส่วนจุดปลายของเวกเตอร์ตรงเนี้ยมันคือพิกัดหนึ่งกับลบห้า ทีนี้เวกเตอร์นี้มีขนาดอันนี้นะ ลบห้าศูนย์แปลว่ามันเป็นยังไงคะไปทางอะไรลูก ไปทางซ้ายถูกไหมอันนี้แม่ใส่ผิด หัวลูกศรจะต้องเป็นแบบนี้ นี่ค่ะเวกเตอร์ของเราต้องเป็นอย่างนี้ อ่ะอันนี้จุดเริ่มต้นที่ให้หาจุดสิ้นสุดคือหนึ่งลบห้าแสดงว่าอันนี้ไปทางซ้ายกี่หน่วยลูก
ห้าหน่วย
ใช่ห้าหน่วยขึ้นลงไหมศูนย์เนี่ยมีขึ้นลงไหม
ไม่
ไม่แค่นี้ไม่ขึ้นไม่ลงเพราะว่า y เป็นศูนย์นะคะแสดงว่าขยับแค่ซ้ายเวกเตอร์ของหนูจะเป็นแนวนอน แบบนี้เท่านั้นทีนี้ จากอันเนี้ย ขยับไปซ้ายห้าหน่วยแปลว่ามันเปลี่ยนแค่แกนอะไรลูก
แกน x
ใช่ เปลี่ยนแค่ แกน x นะคะเท่านั้น ทีนี้ตัวเนี้ยควรเป็นเลขอะไรที่หลังจากขยับซ้ายห้าหน่วยแล้วได้เลขหนึ่งเออ
ลบสี่ค่ะ
ถ้าลบสี่ขยับไปซ้ายอีกมันก็ยิ่งติดลบอีก
ห้า
ห้า อ่ะ ถ้างงนึกถึงเส้นจำนวน อันนี้เส้นจำนวนของแม่นะ ตอนเนี้ย อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ลบห้าเนาะ แล้วก็ หนึ่งอยู่นี่ จุด จุดสีชมพูของแม่คือจุดปลายเวกเตอร์อยู่ตรงเนี้ย ทีนี้จุดเริ่มต้นน่ะมันจะต้อง มันจะต้องเป็นจุดก่อนหน้านี้ลูกที่ขยับมาแล้วได้จุดหนึ่งลบห้า แสดงว่ามันต้องอยู่ขวามือเราใช่ไหมเลขมันต้องยิ่งมากใช่ไหม เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราขยับไปทางซ้ายห้าหน่วย จุดมันควรจะอยู่ตรงไหนดีที่พอขยับซ้ายห้าหน่วยแล้ว x ได้หนึ่งเออเพราะเราบอกว่าเปลี่ยนแค่ x เท่านั้นไง
ลบสี่ลบห้าเหรอคะ
ถ้าลบสี่ลบสี่อยู่ตรงนี้ x เป็นลบสี่ใช่ไหม อันนี้เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ถ้าลบสี่นะคะ แปลว่าหนูอ่ะ ถ้าลบสี่คือจุดอยู่ตรงนี้ หนูอ่ะขยับมาทางขวามือเด็กลูก แต่ว่าอันนี้มันบอกว่าให้ อันนี้เราบอกว่าขยับอะไรเนี่ย
งั้นก็สี่เหรอแม่
อ่า เพื่อนบอก C C แล้วแม่นับให้ครบก่อน ถ้าจุด C มัน
หก
นะ
ขยับมาเท่าไหร่ เออเอออะไรนะลูก เมื่อกี้อะไรนะ
หกค่ะ
หกถูกต้อง หกจ้า จุดเนี้ยมันคือจุดหกลบห้าค่ะ เพราะว่าหกเดินมาทางซ้ายห้าหน่วยได้หนึ่งใช่ไหม ซ้ายก็คือลบไงลูกหกลบห้าเหลือหนึ่งแสดงว่าอันเดิมต้องเป็นหก ดังนั้นเวกเตอร์ของเราเนี่ย มันคืออันนี้ เนี่ยค่ะ เวกเตอร์เนี่ย จุดเริ่มต้นคือหก ห้า พอขยับมาซ้ายห้าหน่วย ก็เลยได้จุดหนึ่ง เอ่อจุดเริ่มต้นคือหกลบห้าพอขยับซ้ายห้าหน่วยก็เลยได้หนึ่งลบห้า โอเคนะ ขยับซ้ายก็คือลบอะไรเอ่ย ลบไปห้าหน่วยแล้วเหลือหนึ่งก็ต้องเป็นหก โอเคนะ เออแม่จะย่อรูป นี้ ย่อให้ให้ให้มันเล็กลง อ่า โอเคค่ะ ได้แล้ว ตอบจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ ก็คือ <coughs> จุดหกลบห้านั่นเอง ต่อไปข้อสอง ข้อสองเขาถามว่าพิกัดของจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ในการเลื่อนขนาน เมื่อ x y เป็นจุดเริ่มต้น แล้วจุดสิ้นสุดจะได้อะไร เราเปลี่ยนรูปนี้แม่ใช้รูปเดิมเลยนะคะ เราเปลี่ยนรูปนี้เป็น x y เป็นจุดเริ่มต้น ถามว่าจุดสิ้นสุดก็คือจุดเนี้ยได้พิกัดอะไร แสดงว่ามันขยับแค่ซ้ายห้าหน่วย ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องควรเป็นอะไรลูก x ขยับซ้ายห้าหน่วยก็คือลบห้าใช่ไหม แต่ y เป็นยังไง ไม่ได้ขยับไปไหนก็เท่าเดิม แสดงว่าถ้าจุดเริ่มต้นเป็น x y จุดสิ้นสุดก็ต้องได้จุด x ลบห้าแล้วก็ y เท่านั้นค่ะ จุด สิ้นสุด คือ ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อเจ็ดอันนี้อาจจะต้องวาดรูปเล็กน้อยเพื่อให้เราพอนึกออกนะคะ ต่อไป ข้อแปด ข้อแปดนะคะเมื่อกำหนดจุด A เป็นลบสามสี่จุด A พามเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน A ไปทางซ้ายตามแนวแกน x แปดหน่วยแล้วขึ้นไปตามแนวแกน y หกหน่วยอันนี้ถ้าแม่อยากเขียนเป็นเวกเตอร์แม่จะเขียนได้ว่าอะไรลูก เวกเตอร์ของแม่คืออะไร ซ้ายแปดหน่วย
ลบ
แล้ว
แปดหกค่ะ
เออลบแปดหกเพราะว่าซ้ายคือลบใช่ไหมคะลบแปดหก หกมันเป็นขึ้นก็ต้องเป็นบวกหกอันนี้เวกเตอร์ของแม่ได้แล้ว จงหาพิกัดของจุด A prime นะคะมีสองคำถามคำถามที่หนึ่ง หาพิกัดจุด A prime คำถามที่สองระยะห่างระหว่างจุด A กับ A prime นะคะอ่ะเรามาดูพิกัด A prime เราก็จะได้ว่า ข้อหนึ่ง หาพิกัด จุด A prime จุด A prime ของเราได้จากอะไรนะลูก
A บวกเวกเตอร์
โอเค A บวกเวกเตอร์ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้จุด A ก็คือลบสามลบสี่บวกกับเวกเตอร์หาได้เมื่อกี้ ได้ลบแปดหก นะคะเพราะฉะนั้น A prime ของหนูตอบอะไรจ๊ะ
ลบสิบเอ็ด
ลบ
กับ
ลบสิบ
ลบสอง
สอง ค่ะ
สองหรือลบสอง
สองค่ะ สองค่ะ
เออสองที่เป็นบวกได้แล้วนะคะพิกัดจุด A prime ก็คือลบสิบเอ็ดแล้วก็สอง ต่อไปข้อสองเขาบอกว่าให้หาระยะห่างระหว่างจุด A กับ A prime อันเนี้ยเนื่องจากว่ามันไม่ได้อยู่ในแนวแกนเดียวกันไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันแปลว่าคือ x x ก็เปลี่ยน y ก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเวกเตอร์เราเดินแบบเฉียงเฉียง การหา การหาระยะห่างแบบเฉียงเฉียงเนี่ยทำได้สองวิธีหนึ่งวาดรูปซึ่ง เออแม่จะไม่พาทำอันนั้นนะคะสองใช้สูตรอ่ะแม่จะให้สูตรไป สูตรการหาระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะคะ สูตรการหา ระยะทาง ระหว่าง จุดสองจุด มันคือค่า d ค่ะ d เท่ากับรากที่สองของ x หนึ่ง ลบ x สอง กำลังสอง บวกด้วย เอา x สองลบ x หนึ่ง จะได้ตามสูตร บวกด้วย y สองลบ y หนึ่ง กำลังสอง อันนี้ติดรากที่สอง โอเคนะคะ ทีนี้เราก็มาแทน จะได้ว่าระยะห่างก็คือ d ของเราเนี่ย ได้รากที่สองของ x สอง x สองคืออะไร แม่จะให้ a prime เป็น x สอง y สอง และ a เฉยๆเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง นะคะ ดังนั้นหนูก็จะแทนได้ว่า มันคือ ลบอะไรลูก ลบสิบเอ็ดถูกไหมคะ ลบด้วยลบสาม นะคะ กำลังสอง บวกกับ y สองก็คือสอง ลบด้วย ลบสี่
เอ้าหยุดไม่ได้ลืม
จ๋าจ๋า
ค่ะ
อะไรคะ
ไม่มีอะไรค่ะแม่กดผิดค่ะแม่
อ๋อจ๋าจ๋าอ่า ทีนี้ d ของเราก็จะได้ลบสิบเอ็ดลบด้วยลบสามได้อะไรคะ
ลบแปดเอ้ยลบแปด
อ่ะลบแปดลบแปดยกกำลังสองได้อะไรลูก
ลบเอ้ยหกสิบสี่
หกสิบสี่
ได้หกสิบสี่ที่เป็นบวกเนาะต่อไปสองลบด้วยลบสี่ได้อะไรคะ
สิบสี่
หก
แปะ ฮะ
ลบลบสอง
ฮะ
หกค่ะเอ้ยสองหก
และ
หกหกอ่ะหกกำลังสองได้อะไร
สามสิบหก
สามสิบสอง
สามสิบหก
เออสามสิบหกดังนั้นถอดรากออกมาได้อะไร
ค่ะ
ได้รากที่สองของหนึ่งร้อยคือ
สิบ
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 อ่ะเพราะฉะนั้นตอบเลยค่ะ ดังนั้น ระยะทาง ระหว่าง จุด A นะคะ กับ A prime เนี่ยเท่ากับสิบหน่วยค่ะ เพราะเขาให้ มาเป็นหน่วยเนาะไม่ใช่เป็นเซนไม่ใช่เป็นอะไรเป็นสิบหน่วย สูตรนี้นะลูกจำไว้นะคะ มันไม่มีในหนังสือนะคะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ย เวลาเขาเฉลยเขาเฉลยให้เราวาดรูป แต่เวลาทำข้อสอบจริงๆอ่ะใครมันจะเป็นนั่งแบบตีตารางวาดรูปก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าใช้สูตรนี้ออกเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ย สามารถเราจะเจออีกครั้งในม สี่ เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ เก็บไว้ใช้ม สี่ถ้ายังไม่ลืม ถ้าลืมก็ไปเรียนเอาใหม่ตอนนั้น นะ อ่ะโอเค เรียบร้อย ต่อไปข้อเก้า เป็นข้อสุดท้ายของวันนี้ ซึ่งแม่จะทำให้ดู เก้าจุดหนึ่ง กับ เก้าจุดสอง แต่ว่า เก้าจุดสาม กับ เก้าจุดสี่ เราทำเองนะคะ แสดงว่าการบ้านน่ะมีแค่หาจุดสี่จุดในข้อหก แล้วก็ข้อ เก้าจุดสาม กับ เก้าจุดสี่ แค่นั้นเอง สองข้อนะคะ อ่ะจงใช้การเลื่อนขนานในการหาพื้นที่โดยประมาณของรูปนี้ รูปนี้เนี่ยจริงๆง่ายมากเลย เราจะใช้การตัด ตัดรูปนะคะ ตัดรูปแล้วเราก็จะเลื่อนเขาค่ะ แม่จะเลื่อนรูปนี้มาทางขวามือ หนูก็จะได้รูปที่มันมาแปะตรงเนี้ยปึ๊บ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 มันกลายเป็นรูปอะไรพอดีเลยลูก
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เหลี่ยม
ใช่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่คะ
กว้าง
กว้างห้า
อ่ะ อันนี้ยาว อันนี้ยาว อ่ะ ยาวห้า อ่ะ
กว้าง
ยาวห้ากว้างสอง
กว้างอะไร
กว้างสาม
สอง
กว้างสอง
เออ โอเค ดังนั้นพื้นที่เท่ากับกว้างคูณยาวเนาะ ก็ได้สามคูณห้า ได้สิบห้าตารางเซนติเมตร ง่ายมาก รูปนี้ก็เหมือนกันแม่ควรทำไงลูก
เลื่อน
เออ เลื่อน เอา เอาอันไหนเลื่อน
ด้านเอเลื่อนไป
โอเค เพื่อนบอกเอาอันนี้ใช่ไหมคะ
ตัดแปะค่ะ
เออ เอาไปแปะ เอาไปแปะตรงนี้ เลื่อนไปแปะตรงนี้ แปะตรงนี้กลายเป็นรูปอะไรพอดีเลยเนี่ย
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่แล้ว มันก็ยังกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ค่ะ แสดงว่า ข้อต่อๆไปอ่ะ เลื่อนๆไปเดี๋ยวก็ได้ไม่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จัตุรัส ก็เป็นสามเหลี่ยม ก็เป็นวงกลม ก็เป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้กว้างเท่าไหร่ลูก
กว้างสองค่ะ
กว้างสองยาว
กว้าง
อ่า
สี่
สอง
ยาวสี่
โอเค ยาวสี่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ได้เท่าไหร่คะ
แปดตารางเซน
โอเค ได้สองคูณสี่ก็เป็นแปด ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ทำง่ายค่ะ เพราะว่าไอ้ข้างบนข้อหกเนี่ย เราได้เวกเตอร์แล้วเหลือเราไปหาจุดที่เป็นจุดใหม่เท่านั้นเอง นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเนี่ยพอจะมองออกไหม เลื่อนเอาลูกเลื่อน เลื่อนมาแปะ เลื่อนมาแปะอะค่ะ สุดท้ายมันก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ตอบแค่นั้นเองนะคะ บางคนไปหาครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมไม่ต้องหานะคะ เลื่อนแปะเลยค่ะ ซึ่งข้อสอบ ปลายภาคก็จะมีรูปแบบนี้ด้วยนะคะ เลื่อนแปะ เลื่อนแปะเลยลูก เออ ไม่ต้องคำนวณอะไรยากนะคะ ทีนี้ในวันศุกร์เราจะขึ้นเรื่องการสะท้อน พรุ่งนี้แม่จะ ให้คลิปเฉลย เฉลยแบบฝึกหัดไปนะคะ เฉลยทั้งหมดเลยเนาะที่ให้ไปการบ้าน วันศุกร์เราจะมาเริ่มเรื่องการสะท้อน การสะท้อนเนี่ยเห็นทั่วไปในชีวิตประจำวัน มีเนี่ยภาพสะท้อนในน้ำ มีกระจกอะไรพวกเนี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในวันศุกร์ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้าเรียน เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนเนาะ
แม่เช็คชื่อค่ะอ๋อเช็คชื่อเดี๋ยวแม่ลืม
อะไรจ๊ะ เช็คชื่อจ้ะ เช็คชื่อ
แม่ลืมเช็คชื่อ
นี่ไงจะเช็คอยู่